ครับสวัสดีครับสวัสดีตอน เที่ยงเที่ยงพี่น้อง นี่ก็ มีโอกาสมาเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวาย นะได้ยินว่า ทางเขื่อนอุบลรัตน์เขาเจ้าลดการระบายลง แล้วมาเบิ่ง ว่ามัน หน่อยมันหลายส่ำใดนะครับลดลงอีหลีพี่น้องลดลงหลายเลย นะครับลดลงบักหลาย นะครับตามภาพที่เห็นนี่แหละ แต่ก่อนโขดหิน มองมายืนถ่ายรูปอยู่นี่ลงมาบ่ได้น้ำท่วมตรงนี้ มื้อนี้ ลงมายืนอยู่ได้นะครับมอง สามพัน โบกตรงนี้ นะครับ ที่เทียลงมาบ่ได้น้ำท่วม เที่ยวนี้ลงมายืนอยู่ได้สบาย เนาะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดี นะครับ ที่ คน ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ ใต้เขื่อนหนองหวายเฮาสิบ่ได้เดือดร้อนนะ คนลุ่มน้ำพองตอน ใต้ก้นเขื่อนลงมาก็สิบ่ได้เดือดร้อน เพราะว่ามีมันมีผลกระทบเนาะ ฝั่งคลองฝั่งหยังเนี่ยถ้าน้ำขึ้นมาเซาเนี่ยน้ำขึ้นโดนๆมันก็เซาะครับเซาะไปเซาะมาพอแต่น้ำลดปุ๊บ เฮ็ดหยังฝั่งคลองมันทรุดพี่น้อง หม้องบ่เคยทรุดก็ทรุด หม้องบ่เคยพังก็พัง นะครับเดือดร้อนกันไปเบิดนะครับ มันว่าแต่ซุมท่วม ไร่ท่วมนานะครับ ซุมอยู่ มีบ้านมี เรือนอยู่ข้างฝั่งคลองนี่ก็ทรุดคือกัน เนี่ยคือ สามพัน โบกพี่น้อง มันสิหลายกว่า สามพัน โบกหินกองนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อหลาย แต่ก่อนยืนบ่ได้เดะนี่ น้ำท่วมไปเบิดนี่ เซาปล่อยหื้อปล่อยน้อยลงก็เฮ็ดให้ เดือดร้อนน้อยลงนะโอกาสฝั่งคลองสิพังก็ ก็น้อย นะครับ ดูสภาพพี่ภาพน้องไปเบิ่งภาพมุมสูง นะครับภาพมุมสูง ของเขื่อนหนองหวาย เนาะ บรรยากาศก็ สวยงามนะครับให้ภาพอธิบายนะครับจักสิอธิบายว่าจั่งใด นะครับนี่คือ สามพัน โบกนะครับตรงนี้ น้ำท่วมยามใดเป็นหลุมเป็นร่องเพิ่มขึ้นทุกเที่ยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งภาพมุมสูงนำกันพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับที่ใส่โดรน ใส่โดรนบินไทยนะครับ หลังจากไปสอบมาแล้วก็เริ่มทดสอบ ทดสอบบินนะครับ ทดสอบบิน ใช้งานได้ปกตินะครับปกติ ส่วนภาพปรับไว้อัตโนมัตินะครับไม่ได้ปรับอิหยังเพิ่มเติม มื้อนี้มันอากาศสีครึ้มๆนะครับภาพออกมาก็เลยจะเป็นมืดๆจักหน่อย นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนที่ตกเนี่ย นะครับ ทดสอบแล้วนะครับแต่บินได้ปกติอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าเราบินน้ำน้ำนะ บ่กล้าบินไปไกลนะครับ บ่กล้าบินไกลจากระยะสายตา นะครับย้านมันหลงทิศ นะเดี๋ยวก็ตกน้ำตกในไปอีกนะครับ เอาภาพมุมสูงก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่คือลำน้ำพองนะครับลำน้ำพอง ใส่เขื่อนหนองหวาย นี่คือฝายชลประทานหนองหวายคือเขื่อนหนองหวายเนาะพี่น้อง ข้างหน้าเรานั่นคือสะพานน้ำพอง ครับเขื่อนหนองหวายคือชลประทานหนองหวายก็ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับอีกหม้องหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อวันหยุด นะครับไผหยุดมื้อใดก็มาเที่ยวได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ากลางเว็นบ่ว่ากลางคืนกลางค่ำกลางคืนก็เที่ยวได้นะครับพวกนี้ มากลางเว็นก็มานั่ง กินข้าวกินน้ำก็มาเบิ่งน้ำตกน้ำไหลอยู่พอปานนี้พี่น้อง ฟากสะพานแต่พุ่นสิมีแพเด้พี่น้อง มีแพ เขามีแพไว้บริการ นักท่องเที่ยวเนาะ ฟากสะพานพุ่นไกลๆพุ่นนะครับ มีลานจอดรถมีหยังเรียบร้อยนะครับมีแพ ล่องน้ำพอง นะครับ ไผมาก็อยากไปล่องแพก็ลองไปติดต่อเบิ่งนะครับส่วนผมบ่เคยไปล่องเที่ยดอก ว่าเกิดมาอยู่กับลำน้ำพองนะครับใหญ่กับลำน้ำพอง เคยขี่เรือพายเรือ เล่นแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ